สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ๆ FC ของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ทักทายตอนสายๆ ของวันที่ 2 มีนาคม 2568 นะคะ มื้อวานนี้บ่สบายก็เลยบ่ได้มาทักทายพ่อๆ แม่ๆ ปานใดเนาะค่ะเนาะ กะด้วยความรู้สึกนะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ปรับตัวบ่อยากทันปานใด มื้อวานนี้ โอ้ย มืบเลยนะคะ ตอนแลงๆ มาเฮ็ดคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณกำลังใจหลายๆ คนหลายท่านว่าคุณครูหายไวๆ ก็เป็นหอบหืดเนาะ มันก็เลยแบบเพิ่งมาเป็นใหม่ ปรับตัวบ่ทันนะคะ ต้องมีพ่นยาแน่ คุณครูก็พ่นก็ฮอดบ่ทันอยากเป็น ก็ฝึกอยู่ <laughs> หายใจก็บ่อยากทั่วท้องนะคะ ไปเห็นน้องโซเฟียเพิ่นได้ไปแสดงที่ทางด้านหน้าเวทีเมื่อคืนนี่นะ ใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์ โอ้ย สวยๆ หุ่นดี เป็นผู้สาวใหญ่ขึ้นมาเลยนะ เป็นสาวใหญ่เลยนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สูงเนาะ แต่ว่าหน้าตาก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดอก นักเรียน ม.1 นะคะ จะสอบปลายภาคเนาะ ใกล้สอบปลายภาค หรือว่าสอบแล้วบ่เนาะ นี่ก็ปีหนึ่งก็แป๊บแป๊บแป๊บนะคะ จักหน่อยก็ ม.2 นะคะ <laughs> โรงเรียนครูก็นี่วันจันทร์นี่ก็ ป.6 นี่จะสอบนะคะ อาทิตย์ถัดไปจะยังเป็น ป.1 ฮอด ป.5 นะคะ ที่จะทำการสอบนะคะ ใกล้ๆ จะปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมก็งานหลายคือเก่านะคะ แต่ว่าก็สบายแน่ก็คือได้พักผ่อนตรงที่นักเรียนบ่ได้มาโรงเรียน แต่ว่าการไปทำงานอยู่โรงเรียนก็ยังไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เห็นโซเฟียมาฮ้องเพลง ป๊าดนะคะ เสียงนี่คือทรงพลัง เสียงดีอีหลีนะคะ บวกกับหน้าตารูปร่างนี่นะคะ เป็นนางงามนางแบบออกมาเห็นๆ นะคะ คุณครูแม่เหมียวติดตามน้องโซเฟียตั้งแต่เพิ่นไปหยังก็รายการอิหยังแล้วกับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ ติดตามเพิ่นมาตั้งแต่มื้อนั้น มีโอกาสได้คุยกับแม่พวง กับแม่กันเนี่ยค่ะ ที่เพิ่นได้ดูแล แล้วก็เป็นแม่ของน้องโซเฟียนะคะ ตั้งแต่บ่ทันได้เข้าสู่วงการ ทักทายกันมาเรื่อยๆ แล้วก็มาบ้านคุณครูนี่สองครั้งแล้วนะคะ คุณครูก็ได้ไปเชียร์ด้านหน้าเวทีก็หลายครั้งหลายเทื่อ แล้วก็น้องมากินข้าว มาพักผ่อน มาเล่นอยู่เฮือนนี่นะคะ เพราะว่าคุณยายน่ะฮักแพงหลายนะคะ <laughs> ก็เลยมาให้กำลังใจ เอาเสื้อมาให้คุณครูนำ นี่ก็ใส่เสื้อน้องโซเฟียนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ใส่เรื่อยๆ นะคะ ยามจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ย้านมันเก่าก็เก็บไว้นะคะ ใส่เว้าคลิปแน่ หรือเวลาน้องมาก็ใส่เสื้อโซเฟียไปหาเพิ่นนะคะ ไปหาเพิ่นผู้นี้ เขาก็ใส่ พยายามอยากจะใส่เสื้อที่การเป็น FC กับเพิ่น เพื่อแสดงความฮักความแพงต่อเพิ่น ให้กำลังใจ ให้มาลัยเรื่อยๆ เท่าที่มีโอกาสที่จะให้นะคะ กำลังใจนี่คือสิ่งสำคัญ คือน้องนี่กำลังเติบโตในเป็นรอยต่อของการเรียนกับการจะเป็นศิลปินนะคะ ถือว่าเก่งและก็ต้องแกร่งที่สุดนะคะ และก็ต้องเมื่อยกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าหนึ่งล่ะ เวลาที่เจ้าของต้องเรียนหนังสือ หน้าที่ตัวนี้ก็สำคัญ เพราะว่าทุกคนก็ต้องเว้าง่ายคือการเรียนขั้นพื้นฐานแม่นบ่คะ น้องยังอยู่ในการศึกษาภาคบังคับอยู่เนาะค่ะ ก็คือจบ ม.3 ขั้นพื้นฐานต้องจบ ม.6 แต่ว่าจบ ม.3 แล้วจั่งว่ากันว่าจะเรียนต่อในเป็น กศน. บ่ หรือการเรียนรู้แบบใด นั่นก็คือทิศทางที่ทางแม่พวงนะคะ ที่จะต้องได้วางแผนให้กับน้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องเลือกทางเดินเด้ เฮาจะเป็นศิลปินนำ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในทางการเรียนนำ เพราะว่าการศึกษานี่คือการพัฒนาคนให้เป็นคนดี เป็นคนเก่งนะคะ อาชีพทำมาหากินของเฮา คือเหมือนเป็นศิลปินในอนาคตต่อไป เฮาอาจจะเมื่อย อาจจะได้พักผ่อน อาจจะได้ไปทำงานทำการแบบอื่น เฮาจะเห็น เห็นบ่คะ ศิลปินดังๆ เก่งๆ หลายๆ คนนี่จบฮอดด็อกเตอร์นะคะ ก็เพราะว่าหยัง เพราะว่ามีโอกาสได้มาเป็นศิลปินแล้ว เพิ่นก็เรียนหนังสือนำ ใส่ความเพียร ความพยายาม ความอดทนนะ มุมานะ เพื่อให้เจ้าของได้ประสบความสำเร็จ บัดหาแก่โตมา เมื่อย อ่อนแรง ก็เลยไปทำงานเป็นอาชีพประจำก็หลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็น้องโซเฟียต้องสู้ แล้วก็อดทนพยายามนะคะ ให้กำลังใจตลอดตลอด โอ้ นะคะ สวยงาม ชุดแดงแรงฤทธิ์ ฮ้องเพลงเด้งดึง เด้งดึง <laughs> แทนพี่ก้อยพอดีนะ พี่ก้อยเพิ่นบ่สำบายเนาะค่ะ ก็ถือว่าเข้ามาช่วงจังหวะที่เป็นตัวแทนที่ได้ดีมากๆ เลยนะคะ ใส่ชุดเหลียวเบิ่งด้านหลังนี่ โอ้ย นะคะ ว่าแม่นพี่ก้อยพุ้นล่ะ มื้อวานชุดแดงๆ ยาวๆ โอ้ คักๆๆ มีอันหยังก็ขนหยังฟูฟ่องนะคะ น่ารัก น่ารัก น่ารักจริงๆ นะคะ โซเฟียอีหล่าฝรั่งน้อย มีบทเพลงบทเพลงหนึ่งที่ครูมุกวรพงษ์แต่งให้น้องโซเฟียเป็นเพลงประจำตัวนะคะ แต่งไว้ให้นานโดนแล้ว ด้วยความฮัก ด้วยความคิดฮอด ด้วยความคิดถึงนะคะ ก็มอบให้น้องโซเฟียด้านหลัง แล้วก็ให้อีหล่าดังๆ ปังๆ สู้นะคะ สู้เท่านั้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอๆ นะคะ ยังฮักยังแพงคือเก่า มาสกลยามใดก็ต้องไปเชียร์ไปให้กำลังใจนะคะ คันมันบ่ไกลเกินไปนะคะ <laughs> หรือจั่งใดก็มาพักมานอนมาเล่นนำคุณครูแม่เหมียวกับคุณย่ายังยินดีต้อนรับเสมอ รอเบิ่งการเติบโตที่มีชื่อเสียงดังๆ ปังๆ อย่างน้อยก็เป็นแรงใจให้น้องโซเฟียมาตลอดนะคะ มันๆ นะคะ เป็นที่ฮักของพ่อๆ แม่ FC ตลอดไปนะ โซเฟีย สวัสดีค่ะ
สายตาที่แนมบนเวทีมีแต่ความห่วงใย รู้อยู่ว่าหนูสู้ได้ เก่งกล้าเกินวัยในวันก้าวเดิน ทุกข์สุขเคียงข้าง ดูแลกันไม่ห่างเหิน ความฝันยิ่งใหญ่เหลือเกิน บนเส้นทางเดิน ยังอีกยาวไกล ไม่มีวันท้อครอบครัวยังรอความหวังหลายเรื่องเข้ามาประดังใจลูกก็ยังบอกว่าสู้ไหว ลาฝรั่งน้อยยังคอยขอกำลังใจ ฝึกฝนเรียนรู้กันไปขอบคุณแรงใจอยู่หน้าเวที บ้านคำนาดีโพนทองนั้นคือบ้านเกิดเสียงอาจไม่เลอะลานขอวอนแฟนอย่าพึ่งนายนี้เจ้าปู่กุดเป่งช่วยส่องทางนำพาลูกที่สำเร็จได้วันนี้ชื่อเสียงมีจะมาแก้บน ขอบคุณแฟนๆที่ยัง take care ดูแลหนูผู้ใหญ่เมตตาอุ้มชูเรื่องลำก็สู้ไม่ต้องกังวล การเรียนไม่ทิ้งหนูตั้งใจจริงและอดทนฝากโซเฟียเอาไว้สักคนหมอลำคนจน คนเมืองร้อยเกิด ไม่มีวันท้อครอบครัวยังรอความหวังหลายเรื่องเข้ามาประดังใจลูกก็ยังบอกว่าสู้ไหว ลาฝรั่งน้อยยังคอยขอกำลังใจ ฝึกฝนเรียนรู้กันไปขอบคุณแรงใจอยู่หน้าเวที บ้านคำนาดีโพนทองนั้นคือบ้านเกิดเสียงอาจไม่เลอะลานขอวอนแฟนอย่าพึ่งนายนี้เจ้าปู่กุดเป่งช่วยส่องทางนำพาลูกที่สำเร็จได้วันนี้ชื่อเสียงมีจะมาแก้บน ขอบคุณแฟนๆที่ยัง take care ดูแลหนูผู้ใหญ่เมตตาอุ้มชูเรื่องลำก็สู้ไม่ต้องกังวล การเรียนไม่ทิ้งหนูตั้งใจจริงและอดทนฝากโซเฟียเอาไว้สักคนหมอลำคนจน คนเมืองร้อยเกิด